ท่านไหนที่ไม่สะดวกหรือว่าไม่ถนัดในการเพาะกล้าก็ สั่งเป็นถาดไปก็ได้ครับ มีพร้อม สั่งมาได้เลยแล้วผมก็จัดการเพาะ พอกล้าได้อายุก็จะส่งเอาไปให้ครับ ถาดละสามร้อยบาทครับหนึ่งถาดมีสี่ร้อยสามสิบหลุมครับสามารถสั่งได้ครับ เมื่อกล้าได้อายุผมจัดส่งให้ท่านรอดำอย่างเดียวเลยครับสบายสบาย สวัสดีครับ นี่ครับวันนี้ จะ เริ่มแช่ ข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคาริครับพอดีมีลูกค้า สั่งเป็นถาดมาครับคือ ลูกค้าไม่ต้องการ จะเพาะเองจะเพาะกล้าเองคืออาจจะไม่ถนัดไม่สะดวกไม่มีเวลาอย่างเงี้ย ก็สามารถสั่งเป็นถาดซึ่งผมก็จะเพาะกล้าให้ท่านไหนที่ว่าไม่สะดวก ไม่มีเวลาเพาะกล้าครับก็สามารถสั่งเป็นถาดกับผมได้ครับ ผมจะเพาะให้เป็นถาดเอาไปก็ดำได้เลยครับได้อายุ ก็สามารถดำได้เลยอันนี้มีลูกค้าสั่งมาหกถาดครับ ผมก็จำหน่ายถาดละ สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทครับหนึ่งถาดจะมีสี่ร้อยสามสิบหลุม หลุมหนึ่งก็จะดำได้สอง สองกอครับเราดำกอละสองต้นครับ ก็อันนี้ลูกค้าสั่งมาหกถาดก็ ดำห่างๆหน่อยก็อาจจะได้เป็นเกือบงานนะครับ ก็ ไปต่อขยายพันธุ์ก็ได้ไม่น้อยครับได้ไม่น้อย หรือเฟือเลยแหละครับหรือท่าน จะสั่งเป็นถาดไปเอาสักหนึ่งถาดหรือสองถาดเงี้ยแล้วก็เอาไปดำใน หลุมในท่อบ่อซีเมนต์ก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก ท่านไหนที่ไม่สะดวกหรือว่าไม่ถนัดในการเพาะกล้าก็ สั่งเป็นถาดไปก็ได้ครับ มีพร้อม สั่งมาได้เลยแล้วผมก็จัดการเพาะ พอกล้าได้อายุก็จะส่งเอาไปให้ครับ ถาดละสามร้อยบาทครับหนึ่งถาดมีสี่ร้อยสามสิบหลุมครับสามารถสั่งได้ครับอันนี้ขั้นตอนแรกผมจะเอามาแช่น้ำให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเนี่ยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือน้ำครับนี่น้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งครับ หรือลิตรครึ่งก็ได้ครับแล้วแต่จำนวนข้าวอันนี้ข้าวครึ่งกิโลนะครับสำหรับ วันนี้แล้วก็เตรียมน้ำน้ำร้อนมาครับอันนี้คือน้ำเปล่า อย่าลืมใช้น้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับเป็นน้ำดื่มปกติที่ไม่มีคลอรีนครับเราก็เอาน้ำร้อนผสมไปครับ แล้วก็จับดูครับอย่าให้มันร้อนมากเอาแค่อุ่นๆเนี่ยครับนี่ยังไม่พอเดี๋ยวผมจะเอาน้ำร้อนเพิ่มครับ เนี่ยครับ เอามือจุ่มดูเนี่ยครับพออุ่นๆ พอแค่อุ่นๆร้อนนิดๆครับไม่ต้องร้อนเยอะแค่นี้ครับแล้วเราก็เอาข้าว ได้รับจากผมไปก็ เทเข้าไปเลยครับ นี่ครับ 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 เดี๋ยวอีกหน่อยสักพักเขาก็จะจมหมดครับ ไอ้ที่ตัวไหนไม่จมก็สามารถคัดแยกออกได้ครับ เขาอาจจะเป็น เม็ดที่ไม่เต็มครับมันเขาก็จะลอย ให้ดูใกล้ๆครับเนี่ยครับก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ เนี่ยครับไอ้ที่ที่มันลอยๆคือเม็ดไม่ค่อยเต็มแต่บางเม็ดก็เดี๋ยวเขาก็จมครับ เนี่ยครับเมื่อเราแช่ เราแช่ไว้อย่างนี้สองวันสองคืนครับเมื่อครบสองวันสองคืนแล้วเราก็เอาจะออกมาเทน้ำทิ้งแล้วก็ เอาไปห่อผ้า ห่อผ้าแล้วก็ใส่ถัง ทึบถังแบบทึบๆครับปิดฝาไว้อีกสองวันสองคืนและชมตอนต่อไปครับ